สวัสดีครับพบกับทางช่อง hackautospeed channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะเอาน้ำมันเครื่อง ของ caltec นะครับ ก็จะเป็นคลิปต่อจาก น้ำมัน 2T ของ caltec เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นตัวที่ ผมใช้อยู่นะครับ นี้ต้องใช้ทั้งขายนะครับสำหรับ ตัวนี้ผมใช้กับรถ2จังหวะนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเครื่อง caltec Havoline ezy นะครับ 20W40 นะครับ ตัวนี้สำหรับนะครับเหมาะนะครับสำหรับรถ2จังหวะคนงบ ไม่เยอะนะครับ ป๋องหนึ่งก็ไม่เกิน80 บาทนะครับ รวมเปลี่ยนถ่ายก็100 120 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นขนาด 0.8 นะครับ เพราะว่า รถ2จังหวะเราโดยทั่วไปก็จะมีตั้งแต่ขนาดที่ต้องเติมก็ต้องประมาณ 850 950 ถึง 100 ถึง 1,020 นะครับ โดยประมาณนะครับ แล้วแต่รุ่นรถนะ ถ้าใช้ก็ประมาณ2กระป๋อง นะครับ สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะนะครับ 4 จังหวะก็ใช้ได้นะครับ รถหัวฉีดผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ถ้าใช้งานทั่วไปนะครับ ก็คือขี่ตามหมู่บ้านไม่ได้ขี่เดินทางไกลนะครับ ไม่ได้ใช้ความเร็ว สูง นะครับ เน้นเปลี่ยนถ่ายบ่อย ตัวนี้ก็ ใช้งานได้นะครับ ทำไมได้ไม่ได้ ดูจากตัวไหนนะครับ ดูจาก ตัวนี้ผมจะ ใช้เป็นมาตรฐานของอเมริกานะครับ ตัวนี้จะเป็นมาตรฐานอเมริกาก็คือ API นะครับ ผมจำชื่อยาวเขาไม่ได้อเมริกาอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ SG นะครับเรามาดู API แล้วก็ SG JASO นี่จะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ ก็คือ MA2 นี่ก็คือ เป็น น้ำมันเครื่องสำหรับรถ ระบบส่งกำลัง โดยระบบเกียร์คลัตช์นะครับก็คือ รถที่เป็นระบบคลัตช์เปียกอย่างเช่นถ้าพูดก็จะง่ายก็คือ พวกโนวาเทน่า RC อะไรรถที่เราใช้งานทั่วไปนะครับ KR NZR อะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นมาตรฐาน MA นะครับ JASO นี่จะมีตั้งแต่จะมีอยู่ทั้งหมด3มาตรฐานนะครับ เอาพูดถึงของญี่ปุ่นก่อนนะครับ มาตรฐานสำหรับรถเกียร์นะครับจะมี MA แล้วก็ MA2 นะครับ MA2 ก็คือสูงสุดแล้วนะครับก็คือผ่านมาตรฐาน เรื่อง การเผาไหม้การตกตะกอนเป็นคราบตะกรันอะไรของเขานี่แหละนะครับวันนี้เดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลของ JASO นะครับ แล้วก็ API นะครับมาเดี๋ยวมาทำคลิปนะ ให้ดูนะครับให้พี่ๆน้องๆได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ เราจะ สำหรับน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องนะครับไม่ใช่น้ำมันออโตลูปนะ ตัวนี้ ผม แนะนำให้เข้าใจ การเลือกซื้อมาใช้นะครับ ก็คือ ให้ดูมาตรฐานของ API นะครับเพราะว่า มาตรฐานของเขาจะมีเยอะมากนะครับตอนนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะถึงSL หรือ SN นะครับ ก็ถือว่าไปไกลมากนะครับAPI SG เนี่ย อันนี้เป็นมาตรฐานตั้งแต่ปี 1900 เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ SG เป็นมาตรฐานตั้งแต่ปี 1988 นะครับ ตั้งแต่คริสตศักราชนะ 1988 ก็ถือว่า มาตรฐานตัวนี้ก็ถือว่าออกมานานนะครับ น้ำมันเครื่องตัวนี้ นะคุณสมบัติของเขาก็คือ มีสารปกป้องการสึกหรอ ป้องกันการกัดกร่อนป้องกันการขึ้นสนิมป้องกันการเสื่อมสภาพเนื่องจากความร้อนนะครับและสารชะล้าง ละลาย และย่อยเขม่า นะครับ ก็คือตัวนี้จะมีสารทำความสะอาดนะครับในมาตรฐานของเขา นะครับ ก็ ถ้าพูดถึง ปัจจุบันมาตรฐานตัวนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานเริ่มต้นนะครับ ในปัจจุบันเพราะว่า ปัจจุบันเราไปถึง มาตรฐานตัวไหนแล้ว น่าจะเป็น SH นะ SN นะครับน่าจะตอนนี้นะครับ ทำไม นะมาพูดกันต่อนะถึงน้ำมันเครื่องตัวนี้ ทำไม ถึงแนะนำตัวนี้ใช้กับรถ2จังหวะนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมัน base oil นะครับอยู่ในจัดอยู่ใน กรุ๊ป3นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือ ถ้า ใช้น้ำมันเครื่องดีเกินไป นี่ทำไมถึงแนะนำเนี่ย เพราะถ้าใช้ดีเกินไปที่มันมี ส่วนผสมสารพิเศษเนี่ย อย่างเช่นเนี่ยกรุ๊ป4กรุ๊ป5เนี่ย คือ มันจะทำให้พวกซีลพวก O-ring ที่เป็นชิ้นส่วนของ ยางนะครับ กรอบนะครับ ก็พูดง่ายก็คือรถ2จังหวะของเราเนี่ยมันจะมี ห้อง นะครับห้องการทำงานอยู่2ห้อง 1ก็คือห้องจุดระเบิดนะครับ2ก็คือห้องเกียร์นะครับ ตัวที่กั้นระหว่าง2ตัวนี้ก็คือ O-ring นะครับ O-ring หรือซีลนะครับ เพราะถ้าเราไปใช้น้ำมันเครื่องที่มันมีคุณภาพมากๆเช่น ตัว ถ้าเทียบเป็นราคาแล้วกัน ตัวละ200กว่าบาทอย่างเงี้ยขึ้นไปเนี่ยที่เขามีคุณภาพสูงๆอ่ะ ที่เขาใช้ในระดับรถแข่งในเครื่องยนต์4จังหวะน่ะ มันจะทำให้โอลินเนี่ย พวกซีลเนี่ยกรอบนะครับแล้วก็ มันจะทำให้รั่วได้นะครับทำให้รถเราเนี่ย เสียหายนะครับ ก็คือน้ำมันเครื่องรั่วเข้าไปที่ห้องจุดระเบิดนะครับ มันก็จะส่งผลกระทบให้เราต้องเสียเงินในการทำเครื่องนะครับ บางรุ่นก็ทำง่ายก็ดีไปนะครับบางรุ่นก็ต้องถึงขั้นผ่าเครื่องนะครับเพื่อเปลี่ยน ตัวซีลของเขานะครับ ตัวนี้ ใช้งานเงียบนะครับเครื่องไม่ร้อนนะครับ เรามาดูสีน้ำมัน เรื่องสี จะมีอยู่ ผมไม่แน่ใจนะตอนนี้ว่า เพราะล็อตก่อนเนี่ย ล็อตแรกๆของ Havoline Easy ตัวนี้เขาจะเป็นสีใส นะครับสีเหลืองๆใสๆเหมือนน้ำมันเครื่องทั่วไปนะครับ พอมาเป็นล็อตใหม่เนี่ย เป็นสีแดงนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า ผม ซื้อกับบริษัทโดยตรงนะครับสั่งในแอปช้อปปิ้งนะครับผมสั่งโดยตรงนะครับตอนแรก เอ๊ะไม่ใช่เราได้น้ำมันเครื่องปลอมหรือเปล่านะครับตอนแรกได้สีใส พอใช้ไปใช้มาสั่งของหมดนะครับสั่ง มาทีละ2ลังอย่างเงี้ย พอรอบใหม่ได้เอ๊ะทำไมเป็นสีแดงนะครับเพราะว่า ตอนแรกอ่ะผมจะมีตัวเป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับพอดีของหมดนะครับ ตัวกึ่งสังเคราะห์ก็จะเป็นป๋องสีทองนะครับ ป๋องสีทองเป็นน้ำมันเครื่องสีแดงสีแดงเหมือนตัวนี้ <laughs> ผมก็ตกใจนะครับ สำหรับใครที่ไปหาซื้อมาใช้แล้ว ได้สีใสก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันไม่ใช่ของปลอมนะครับ ใครอยากลองนะครับก็ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็ติดต่อมาได้ นะครับ ป๋องหนึ่งผมขายอยู่ที่80 บาทนะครับ สำหรับคนที่ อยาก สั่งซื้อก็ติดต่อทัก Facebook ช่างแฮก ปาร์ตี้โมดิฟายยโสธรนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทย นะครับใน Facebook แล้วก็เจอ หรือใครอยากทำเครื่องทำอะไรอยากมาลองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณ ที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ